สวัสดีครับ ผมอาทิตย์นะครับจากเพจ Option on the way นะครับ วันนี้มาให้ความรู้ใน EP ที่ 2 หัวข้อที่จะมาพูดกันวันนี้จะมี 2 ส่วนด้วยกันก็คือข้อ 1 ทำไมผมถึงเลือกมาลงทุนในตลาด Iq option ทั้งที่มีประสบการณ์ในตลาด Forex มามากกว่า 7 ปีนะครับ ข้อ 2 ก็คือผมจะมาคุยถึงเรื่อง mindset แล้วก็ลักษณะการลงทุนในตลาด Iq option ว่าเราจะทำกำไรกับมันยังไง และมีมุมมองในการทำกำไรกับมันยังไงนะครับ ใครที่ผ่านมาทาง Facebook แล้วก็ search คำนี้ Option on the way แล้วเจอเพจนี้นะครับ เห็นว่าจำนวนคนติดตามมันยังน้อยอยู่เลย เอ๊ะ เพิ่มให้อีกสักคนดีไหม บอกเลยว่าดีมากๆครับ ช่วยกดไลค์ให้ด้วยนะครับ หรือว่ามีเพื่อนคนไหนสนใจเทรด Option ก็สามารถแชร์เพื่อนๆได้นะ เพจนี้มีความรู้มีบันทึกการเทรดของผม ที่ผมพยายามแชร์ไว้ให้นะครับ โอเคครับผมผ่านเรื่องเพจแล้วก็เรามาคุยกันถึงเรื่อง ตัวโปรแกรม Option กันนะครับ มาดู ก่อนอื่นเลย พอเข้ามาในนี้แล้วนะครับ ลองใช้โปรแกรมไปสักพักแล้วนะครับ เพื่อนๆก็จะมีเทคนิคหรือว่ามี indicator ในใจที่ชอบแล้วก็เข้าใจมันนะครับ ว่าสามารถที่จะทำกำไรได้อะไรอย่างนี้ พอเข้ามาแล้วนะครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะลองทำกำไรกันได้เลย โดยที่สิ่งที่ให้เช็คนะ ก็คือตอนนี้มันเป็น demo หรือเงินจริงนะครับ ต่อมาเวลามันชอบเด้งเปลี่ยนของผมของเพื่อนๆไม่รู้เป็นหรือเปล่านะ ตรงนี้มันชอบเด้งเปลี่ยนอ่ะ บางทีก็เป็น time frame อื่นที่ไม่ใช่ 1 นาทีนะครับ มาดูว่าแท่งเทียนของเราเป็น time frame เท่าไหร่ดูตรงนี้นะครับ ก็คือณตอนนี้เป็น 1 นาทีนะ แล้ว เงินที่เราใช้ bet ใช้เท่าไหร่นะครับ ตรงนี้อยากให้มองก่อน แต่ว่าแว็บแรกที่เข้ามาในกราฟก็เหลือบตามาดูสิบเขียวๆนี้แล้วกันว่า ถ้าเกิดเปอร์เซ็นต์มันมากกว่า 85% เงี้ยผมโอเคนะ เพราะว่าการเสี่ยง 1 ครั้งของเรามันจะอยู่ที่ราวๆ1ต่อ 1 ต่อ 0.9 หรือว่า 0.8 RR ประมาณนี้ครับ ก็ไม่แพ้กันมากนะครับ เพราะการเทรด 1 ครั้งคือการ bet 1 ส่วน แล้วได้ผลตอบแทนกลับมาตามเปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดเป็น Forex ก็จะประมาณว่าเทียบสัดส่วนก็คือ 1 ต่อ 1 RR นั่นเอง เทรด 100 ได้กลับมา 95 นะครับ ถ้าเกิดดูเปอร์เซ็นต์ณปัจจุบันตรงนี้นะ โอเค แล้วก็ขอย้อนกลับไปกันแล้วกัน ว่าทำไมผมถึงเทรด Forex มา 7 ปีแล้วอยู่ดีอยู่ๆก็จริงๆยังเทรดอยู่นะ แต่ว่ามาจริงจังกับ Binary Option นะครับ เพราะว่าผมตกผลึกแล้วว่าการเทรด Forex หรือว่าการทำกำไรแบบ Day Trade ที่ผมชอบเนี่ย มันจะต้องกำหนดระยะเวลาได้ มันจะต้องมีเปอร์เซ็นต์การชนะที่อยู่ราวๆเนี่ยประมาณ 1 ต่อ 1 แต่ว่า 1 ต่อ 1 ของ Forex ก็คือต้องไปโดนหักค่า spread ค่า บริการจากทางโบรกเกอร์ด้วยก็มันก็จะตกอยู่ราวๆเนี่ยครับ1ต่อ 1 1 ต่อ 0.9 1 ต่อ 0.8 กว่าๆประมาณนี้ก็คือสรุปแล้วเปอร์เซ็นต์มันพอๆกัน และข้อดีอีกอย่างก็คือ มันไม่ต้องซีเรียสเรื่องข่าว ไม่ต้องซีเรียสเรื่องการอ่านกราฟที่มันซับซ้อนมากๆ สถานการณ์ ที่มันเปลี่ยนไปของโลกของแต่ละประเทศใหญ่ๆ มันก็ไม่กระทบกับกราฟขนาดนั้น หรือถ้ากระทบ ณเวลาที่เรามาเทรดในกราฟ 1 นาที เราจะเห็นชัดเจนเลยว่ากราฟมันวิ่งปูดปาดปูดปาดจนเราไม่สามารถควบคุมมันได้ แบบนั้นเราจะไม่เทรดนะครับ เราจะเทรดต่อเมื่อกราฟมีแรงที่ชัดเจน เดินทางเป็นเทรนด์ที่ชัดเจน และมีความเสถียรไม่พุ่งปี๊ดปาดไปมา ใน binary option มันจะดูได้ง่ายกว่านั่นเองนะครับ และอีกข้อหนึ่งก็คือตัว forex มันไม่สามารถที่จะกำหนดระยะเวลาที่ชัดเจนต่อ1ออเดอร์ได้นะครับ เราสามารถกำหนดได้แค่จำนวน pip ว่าราคาจะวิ่งไปมากแค่ไหน แล้วเราก็กำหนดที่ 1 ต่อ 1 RR 1 ต่อ 1 RR ของ forex มันจะหน้าตาแบบนี้สำหรับคนที่ยังไม่เคยเทรด อย่างเช่นถ้าผมจะเข้าที่จุดนี้ ปึ๊บนะครับ ผมจะมี SL อ่ะ ผมจะวางเส้น SL เอาไว้ ตรงนี้ โดยการที่ทำกำไร 1 ต่อ 1 R มันคือวิ่งมา 1 เท่าตัวแบบนี้ โอกาสที่เกิดขึ้นบ่อยมากและน่ารำคาญมากก็คือ ราคามันจะวิ่ง sideway ช่วงนี้ครับ ไม่ถึง TP สักที กลับมาเท่าทุน sideway อยู่เงี้ยครับ บางทีดีดกลับไป SL เลยนะครับ ถือมาเสียเวลาอยู่วันวันกว่าๆหรือประมาณ 3 วัน สุดท้ายไม่ได้อะไรเลยนะครับ นี่คือข้อเสียของมัน ตรงเนี้ยเป็นมุมมองของผมนะสำหรับคนที่ชอบเทรดแล้วมองว่ามัน safe กว่า อันนี้ก็เป็นแล้วแต่ดุลพินิจของผู้เทรดแล้วก็ คนที่ยังลงทุนอยู่นะครับ ผมไม่ได้ว่ามันไม่ดีแต่มันแค่ไม่ถูกจริตกับผมเฉยๆนะครับ แต่ในฝั่งของ binary option ที่ผมชอบมากๆเลยก็คือ เมื่อไหร่ก็ตามที่ผมกด call หรือ put ภายในระยะเวลาสัญญาที่ผมกำหนดเอาไว้ก็อย่างเช่น 1 นาทีนะ แท่งต่อไปขอแค่ราคามันปิด สูงกว่าหรือต่ำกว่าในทิศทางที่ผมคาดการณ์ มันก็กำไรเลย ในเปอร์เซ็นต์ที่ 1 ต่อ 1 RR เหมือนกันนะครับ อย่างเช่นถ้าผมเข้าออเดอร์นี้นะครับ มาดู อย่างเช่นถ้าผม bet ตรงนี้ครับ ตรงเส้นสีเขียวตรงนี้ครับ แล้ว ยังไงดีล่ะ ผม bet ประมาณราคานี้แล้วกัน เพราะว่าเขียวมันขึ้นเนาะ โอเค ถ้าเกิดผมสมมุติผมเข้าที่แท่งเขียวเนี่ย แล้วผมคิดว่าราคาเนี่ยมันจะต้อง sell มันจะต้องต่ำกว่าราคาที่ผมคาดการเอาไว้ แล้วผมกดลงปึ้งไปในราคานี้นะเดี๋ยวผมเปลี่ยนสีเส้นนะ ในราคาสีเหลืองเนี่ยเกิดผมกดปุ่มสีแดงก็คือกด ทำนายทิศทางขาลงนะครับ แล้วราคาแท่งต่อไปมันวิ่งปื๊ดปัดปื๊ดปัดปื๊ดปัดแล้วจบเนี่ยครับ แม้แต่มีติ่งเล็กๆ ตรงเนี้ยที่มันเลยผมมา อาจจะเป็นแค่จุดเดียวแค่นั้นเอง ผมก็กำไรแล้วนะ และมันสามารถกำหนดระยะเวลาได้ก็คือผมสามารถเทรดเนี่ยจบเทรดของผม1ต่อ1 R ของผมภายใน1นาทีได้ นะครับเนี่ยคือแบบ เทพที่สุดเท่าที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันเจ๋งกว่า Forex เยอะมากเลยนะครับ นี่คือในมุมมองของผมนะและคนที่เข้ามาเก็งกำไรผมอยากจะให้มองการเก็งกำไรแบบ เขาเรียกอะไรเอาเงินน้อยมาล่าเงินมากนะครับไม่ควรเติมเงินเข้ามาทีเยอะๆหรือว่าทุ่มมันจนหมดหน้าตักในหนึ่งเดียวอะไรเงี้ยมันไม่ควรเพราะว่าตลาดเนี้ยมันเป็นตลาดที่มีโอกาสเข้าทำกำไรได้ตลอดเวลาใช่ไหมครับมันเป็นอะไรที่ ไม่ดีเลยสำหรับคนที่เข้ามานั่งจดจ่อกับมันแล้วก็เทรดมันทั้งวันอะไรเงี้ยครับมันจะทำให้ข้อ1เลยนะครับล้าข้อ2เลย สมองเรามันจะตัดสินใจได้แย่ลง ยังไงก็ตามคนที่อยู่ในตลาดระยะเวลาที่จำกัดแล้วก็เทรดน้อย ในระยะยาวยังไงก็กำไรกว่าคนที่นั่งจดจ่อกับมันและเทรดทั้งวันแน่นอนนะครับอันนี้ผม confirm เลย นะสำหรับคนที่จะเข้ามาผมอยากให้มอง mindset ประมาณนี้ก่อนว่าเราจะเข้ามาทำกำไรเราจะเอาเงินน้อยมาล่าเงินมากกันเราจะเทรดอยู่บนวินัยนะครับเทคนิคจริงๆแล้วมันสำคัญน้อยกว่าวินัยด้วยซ้ำระยะยาวเราจะประสบความสำเร็จจากวินัยความเคร่งครัดความเข้มงวดตรงนี้นะครับคลิปนี้ก็ขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้กันละกันนะครับแล้วคลิปต่อๆไปผมจะมาแชร์ไอเดียอีกรวมถึงเทคนิคการเทรดด้วยว่าผมมองแท่งเทียนยังไงแล้วแท่งเทียนต่อๆไปมันหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับคลิปนี้ก็ขอจบเอาไว้ก่อนคนที่ชอบก็ช่วยกดติดตามเอาไว้ด้วยนะเพราะผมจะพยายามออกคลิปบ่อยๆแล้วก็เอาไอเดียที่ผมลองเทรดมามุมมองที่ผมลองเทรดลองมาลงให้เพื่อนๆดูด้วยและเดี๋ยวผมจะทำในส่วนของ ช่องเขาเรียกอะไรอ่ะเป็น sub เป็นหมวดหมู่ของคลิปเพิ่มกันละกันว่าจะเป็นเกี่ยวกับ ลองเทรดให้ดูนะครับอาจจะคลิปละประมาณไม้หรือ2ไม้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะทำให้ดูเรื่อยๆกันนะครับยังไงฝากติดตามไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับผม